ชาดก คือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระโคตมพุทธเจ้า คือสมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ พระองค์ทรงนำมาเล่าให้พระสงฆ์ฟังในโอกาสต่างๆ เพื่อแสดงหลักธรรมสุภาษิตที่พระองค์ทรงประสงค์ เรียกเรื่องในอดีตของพระองค์นี้ว่า ชาดก ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่า นิทานชาดก ผันทนชาดก ชาดกว่าด้วย การผูกเวรของหมีและไม้ตะคร้อ ในวันหนึ่งพระศาสดาเสด็จประทับอยู่ณริมฝั่งแม่น้ำโรหิณี ทรงเอ่ยถึงพระญาติ แล้วตรัสขอถวายพระมหาบพิตรทั้งหลาย จากนั้นพระองค์ได้ทรงนำเรื่องในอดีตมาเล่าให้ฟัง โดยมีใจความดังต่อไปนี้ ครั้งอดีตกาล ในหิมวันตประเทศ มีต้นตะคร้อต้นใหญ่ต้นหนึ่ง สูงตระหง่านอยู่กลางป่า มีหมีตัวหนึ่งเที่ยวหากินในป่า เมื่อเหนื่อยแล้วจึงมานอนที่โคนต้นไม้ตะคร้อนั้นเป็นประจำ อยู่มาวันหนึ่ง มีลมพัดกิ่งไม้แห้ง ได้หักลงมาตกถูกคอหมี ที่กำลังนอนอย่างสบายอารมณ์ ขณะนั้นกิ่งไม้ทิ่มลงมาโดนหมี หมีตัวนั้นก็สะดุ้งตกใจ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น แต่ไม่มีเวลาให้คิดมากเท่าไหร่นัก ด้วยอารามตกใจ เจ้าหมีลุกขึ้นได้ ก็วิ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็ว รีบออกไปจากบริเวณนั้นทันที เมื่อเวลาผ่านไปชั่วครู่ หมีตัวเดิมก็กลับมายังโคนต้นไม้อีกครั้ง แล้วเริ่มสำรวจว่า เมื่อเช้านี้ที่ตัวเองโดนนั้นมันคืออะไรกันแน่ หมีตัวนั้นพยายามมองหาต้นเหตุแต่ก็หาไม่เจอ หรือว่าจะเป็นพวกราชสีห์หรือพยัคฆ์อื่นๆ แต่ก็ไม่น่าเป็นไปได้ ความเป็นไปได้มีแค่เพียงเทพยดาเท่านั้น ต้นไม้นี้ไม่อาจทนดูเรานอนได้ เอาเถิด คงได้รู้กัน พร้อมกับขู่ตะคอกรุกขเทวดา สัตว์ตัวอื่นกินใบต้นไม้ของท่าน ท่านยังทนได้ ข้าแค่นอนเท่านั้น แค่นี้ท่านก็ทนไม่ได้ รุกขเทวดางงกับความคิดของหมีป่า อะไรของเจ้า ข้าไม่ได้ทำอะไรเลย คิดไปเองทั้งนั้น ทั้งคู่ยืนเถียงกันไปมา จนหมีป่าเอ่ยขึ้นว่า คอยดูนะ อีก2-3 วันข้าจะให้คนมาขุดต้นไม้ของท่านทั้งรากทั้งโคนเลย หลังจากที่ทั้งสองทะเลาะกัน หมีป่าจึงปลีกตัวออกมา เที่ยวเสาะหาคนมาโค่นต้นไม้ จนกระทั่งวันหนึ่ง หมีป่าเดินวนไปวนมารอบป่าใหญ่ หาคนที่กำลังจะมาตัดต้นไม้ในป่า ก็ไปเจอเข้ากับชายสามคน ถือพร้า ถือขวาน ซึ่งกำลังสนทนากันเรื่องต้นไม้ หมีป่าที่ได้ยินจึงเดินเข้าไปหากลุ่มคนทั้งสาม นายท่าน นายท่าน เสียงของหมีป่าเอ่ยขึ้น ชายหนุ่มเห็นหมีป่าพูดได้ก็ตกใจ พร้อมกับอุทานว่า ตั้งแต่พวกเราเกิดมาเพิ่งเคยเห็นหมีพูดได้ ช่างน่ามหัศจรรย์จริงๆ ท่านมาตัดต้นไม้ในป่านี้ใช่หรือไม่ ใช่ เราว่าจะทำรถใหม่ เลยเข้ามาที่นี่ งั้นเชิญตามเรามาเลย ไป ไปกัน ชายทั้งสามเดินตามหมีป่าไป จนกระทั่งถึงต้นคล้อใหญ่ เชิญตัดต้นนี้ได้เลยท่าน จากนั้นหมีป่าก็เดินจากไป ขณะนั้นช่างไม้เตรียมตัวจะตัดต้นคล้อใหญ่ รุกขเทวดาเห็นเข้า ได้รำพันออกมา ความจริงแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลย มาผูกอาฆาตกันอย่างนั้นไม่ได้การละ ขืนปล่อยไว้อย่างนี้ไม่มีที่อยู่แน่ รุกขเทวดาจึงจำแลงเป็นคนทำงานในป่าที่บังเอิญผ่านมาแล้วถามว่า พวกท่านได้ต้นไม้ที่เหมาะแล้วหรือ แล้วตัดไปทำอะไร อ๋อ พวกเราจะเอาไปทำล้อรถ แล้วทำไมถึงมาเจอต้นไม้นี้ล่ะ รุกขเทวดาเอ่ยถาม หมีตัวหนึ่งบอกพวกข้ามา ดีแล้วที่หมีนั้นบอก รถคงจะงามมากแน่ๆ ถ้าได้ไม้ต้นนี้ แต่เมื่อท่านลอกหนังคอหมีประมาณ4 นิ้ว แล้วเอาหนังนั้นหุ้มล้อรถ ดุจหุ้มด้วยแผ่นเหล็ก ล้อรถก็จะแข็งแรง พวกท่านสามารถขายได้ในราคาที่สูงด้วย ชายทั้งสามได้ยินดังนั้น ก็ถามกลับทันทีว่า แล้วอย่างนี้เราจะได้หนังหมีมาจากไหนเล่า จะที่ไหนเล่า ก็หมีที่นำท่านมาอย่างไรล่ะ ส่วนเรื่องต้นไม้ ท่านไม่ต้องห่วงหรอก เพราะว่ายังไงก็ไม่สามารถหนีไปไหนได้ เป็นความคิดที่ดีมาก งั้นพวกเราไปตามหาหมีตนนั้นเถิด จากนั้นคนทั้งสามก็เดินออกตามหาหมี จนพบกับหมีแล้วพูดว่า ท่านหมี ท่านช่วยพาไปหาต้นไม้อีกต้นหนึ่งได้หรือไม่ ได้สิ ข้าจะพาไป จากนั้นหมีป่าเดินนำชายทั้งสามไป ถึงแล้ว ขณะที่หมีต้นนั้นกำลังเผลอ ขวานอันใหญ่ก็ฟันไปที่คอหมีทันที จากนั้นชายทั้งสามถลกหนังกินเนื้อที่เหลือ แล้วค่อยกลับไปตัดต้นไม้ เป็นอันว่ารุกขเทวดาก็สามารถจองเวรหมีได้สำเร็จ พระศาสดาทรงถือเอายอดแห่งเทศนาด้วยพระนิพพาน ด้วยประการฉะนี้ พระราชาทั้งหลายทรงสดับธรรมกถาของพระองค์แล้ว ต่างก็ทรงสมัครสมานกันได้ พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า ก็แลเทวดาผู้สิงอยู่ในราวป่า ฟังเรื่องราวในครั้งนั้น คือเราตถาคตแล